ตอนนี้เรามาถึงแบบเกาะเฮแล้วนะทุกคนก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเรือนะครับ วันนี้พี่ไปได้มาทริปแบบเป็น private yacht trip นะครับทุกคนเลิศมากนะครับ เป็นของบริษัทนะครับ Nikorn Marine นะครับ เดี๋ยวจะให้ contact ในการติดต่อสำหรับใครที่อยากจะเช่าเหมาลำแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เที่ยวแบบ private กับกลุ่มเพื่อนเรานะครับ ในเนี้ยก็จะมีทุกอย่างเว้ย มี Wi-Fi สำหรับสายเน็ตอย่างเรานะครับ เอ๊เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเพื่อนๆกันนะครับ แก๊งของเรานะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่ปาล์มพี่ไมมินพี่พี่เอลลี่ พี่เอิญแล้วก็พี่วิวนะครับ Nikorn Marine นะครับ เรือแบบเลิศมากทุกคน
ระวังระวังระวังค่ะ
อ่ะ โทษนะ เราก็มาเต้นได้นะครับทุกคนนี้ เออ ใช่เออ เราก็จะมุ่งหน้านะครับไปที่ เกาะนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันดีอ่ะทุกคนก็คือว่า เราจะเลือกเป็นทริปเช้าหรือว่าเราจะเลือกเป็นทริปแบบดูพระอาทิตย์ตกดินเออตกน้ำแบบกรุบกริบกรุบกริบแบบจีบจีบกันใด ๆ ก็ได้นะครับ ส่วนพี่ไปก็คือสายนอนนะครับ จริงๆขึ้นได้ ยี่สิบกว่าคนเนาะ แต่ว่าเราก็เช่าเลยนะครับ มากันทั้งหมดหกคนนะครับ เดี๋ยวไปคุยข้างในเนาะ นี่พี่เขาก็จะขับนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่กัปตันนะครับ พี่ช่วงนี้แขกเยอะไหมครับ เยอะอยู่ใช่ไหมครับโอเค ทุกคนตอนนี้อากาศดีแล้วก็คลื่นไม่แรงนะครับ เหมาะกับ คนไทยชอบถ่ายรูป มาเลยจัดได้เลยเอาชุดมาแล้วก็พี่เขาน่ารักมากคือถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแอบดูสาวๆนะครับ ในการ swimsuit competition นะครับ นี่ snack นะครับ แล้วก็ มีเครื่องดื่มมีอะไรให้นะครับ ก็ลองถาม option ที่เพื่อนๆเลือกมานะครับ ก็จะมีครัวมีอะไรให้น่ารักน่ารักเป็น feel เรือใบครับทุกคน นะครับน่ารักมากแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะปาร์ตี้กันตรงนี้นะครับ เราก็เตรียมเหนียวไก่มานะครับข้าวเหนียวไก่ทอดนั่นเองนะครับ วันนี้อากาศดีคลื่นลมไม่ได้แรงเนาะแล้วก็เหมาะกับการมาเที่ยวแบบ ส่วนตัวนะครับได้แล้วได้แล้วอ๋อโอเค เออแกตอบอะไรไปวะ แกก็ตอบข้อนั้นดิเออทำได้ใช่ไหมเออข้อนั้นออกปะ ลุยเซียน่าออกปะเลิศเห็นไหมบอกแล้วว่าตรงเออเลิศนะอ่ะไทยวะ กำลังแบบอธิบายน้องเขาเพิ่งออกมาจากห้องสอบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวบ่ายสามวันนี้นัดน้องที่นัดสอบที่ภูเก็ตไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เราเจอกันนะครับวันนี้น้องที่ลงออนไลน์ทั้งหมดที่ภูเก็ตเนี่ยจะไปเจอพี่ไปที่เซ็นทรัลฟอเรสตาภูเก็ตนะครับ โควิดนะครับทุกคนก็ save ไว้ก่อนตอนนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ถอดแมสเนี่ยบอกไว้ก่อนพวกเราตรวจโควิดกันก่อนเดินทางแล้วก็ พวกเราฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ
I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar high, watermelon sugar high,
คนไหนจะเต้นเต้นได้เลยนะ
watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar strawberries on a summer evening. Baby, you're the end of
ตอนนี้เรามาถึงแบบเกาะเฮแล้วนะทุกคนก็ พี่ไปก็จะ ฉลองนะครับให้กับความสำเร็จนะครับความสุขนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยได้ดูช่องพี่ไปแล้วก็บางคนก็มาเป็นนักเรียนด้วยนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในปีใหม่เนาะทริปนี้เราแบบ fulfill มาก fulfill my life มาก Hey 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 ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันอ่ะฉลองก่อน
Told you that I never would, told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you.
โอเคครับแล้วเราก็ลงจากเรือมาเมื่อกี้เนาะเราก็ มาแบบ มา drop ตรงนี้นะครับชื่อว่าร้านกาฮังบาร์นะครับเป็นร้านแบบน่ารักมากแกคือ feel แบบ feel แบบบาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกก็สามารถที่จะแบบมาเต้นเขาก็จะเปิดเพลงให้แกเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเครื่องดื่มตรงนี้เนาะแล้วเราก็มีเวลาตรงนี้นะครับมีห้องน้ำมีอาหารมีทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่าจะไม่มีกิจกรรมทำเนี่ย ไม่ได้ส่วนใครที่เป็นสายท้าทายก็จะมีพาราชูทใดๆเอ่ยคายักนะครับตรงนั้นตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำได้เลย โอเคไหม ตุ้ม